สามก๊กตอนที่สิบสี่ฝ่ายอ้วนสุดจำเดิมแต่ได้ตราหยกไว้ก็คิดจะตั้งตัวเป็นเจ้าอยู่มิได้ขาดครั้นซุนเซ็กให้มาทวงตราอ้วนสุดก็มิให้ทหารก็ลาอ้วนสุดเอาเนื้อความมาบอกแก่ซุนเซ็กฝ่ายอ้วนสุดจึงหาเอียวไต้เจียงเตียวหุนกิเหลงเกียวเสงลุยปกตันหลันกับทหารทั้งปวงมาปรึกษากันว่าซุนเซ็กเมื่อแรกมาทำการอยู่กับเราเราก็ตั้งตัวให้เป็นขุนนางแล้วขอทหารเราว่าจะไปช่วยน้าชายแต่แก้แค้นบิดาเราก็ให้ซุนเซ็กอาศัยกำลังเราก่อนจึงได้กำลังเป็นอันมากบัดนี้ซุนเซ็กได้เป็นใหญ่ในฟากน้าเมืองกังตังแล้วมิได้รู้จักคุณเราให้ทหารมาทวงตาหยกท่านทั้งปวงคิดประการใดเราจึงจะได้ตัวซุนเซ็กเอียวใต้เจียงจึงว่าซุนเซ็กได้ฟากน้ำกังตังแล้วทหารก็มีฝีมือมากแดนเมืองกังตังก็กว้างขวางกว่าเราอีกจะยกไปทำการนั้นเห็นจะไม่ได้ขอให้ทหารยกไปตีเล่าปี่เสียก่อนถ้าได้เล่าปี่แล้วซุนเซ็กก็จะอยู่ในเงื้อมมือเราอ้วนสุดจึงตอบว่าเล่าปี่ตั้งอยู่ตำบลเมืองเสียวพ่ายใกล้เมืองชีจิ๋วกับลิโป้ชอบกันอยู่เห็นลิโป้จะยกมาช่วยกำลังลิโป้จะมากขึ้นเราจะทำการมิสำเร็จจำเราจะคิดอ่านเกลี้ยกล่อมลิโป้เสียก่อนและอ้วนสุดจึงให้หันอินถือหนังสือกับข้าวยี่สิบหมื่นถังไปให้แก่ลิโป้ในหนังสือนั้นว่าเล่าปี่เป็นคนหยาบช้ามิได้มีความสัตย์เราจะยกไปกำจัดเล่าปี่แม้นเล่าปี่จะมาพึ่งท่านอย่าให้ท่านช่วยเอาเป็นธุระฝ่ายลิโป้เห็นหันอินเอาสิ่งของกับหนังสือมาให้ก็ดีใจรับคำแล้วหันอินก็ลาลิโป้กลับเมืองลำหยงบอกเนื้อความแก่อ้วนสุดอ้วนสุดจึงให้กิเหลงเป็นแม่ทัพคุมทหารห้าหมื่นให้ลุยปกตันหลันไปด้วยในกองทัพยกไปเมืองเสียวพ่ายเล่าปี่จึงปรึกษากวนอูเตียวหุยซุนเขียนว่าอ้วนสุดให้กิเหลงยกทัพมาเราจะคิดประการใดซุนเขียนจึงว่าเมืองเสียวพ่ายเป็นเมืองน้อยเห็นจะต้านทานกิเหลงไม่ได้ขอให้ท่านแต่งหนังสือไปถึงลิโป้ให้ยกทหารมาช่วย เตียวหุยจึงว่าท่านจะหวังเอาใจลิโป้นั้นไม่ได้เห็นลิโป้จะไม่มาช่วยเล่าปี่จึงตอบว่าซึ่งเจ้าว่านั้นก็ควรอยู่แต่เราจะทำตามซุนเขียนว่าลองใจลิโป้ดูก่อนและเล่าปี่จึงให้ทหารถือหนังสือไปถึงลิโป้ว่าตัวข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าเล่าปี่กับสมัครพรรคพวกทั้งปวงมาตั้งอยู่เมืองเสียวพ่ายได้ความสุขเพราะอาศัยเมืองท่านเป็นที่พึ่งบัดนี้อ้วนสุดให้ทหารยกมารบข้าพเจ้ามิได้เห็นผู้ใดเห็นแต่ว่าท่านจะช่วยทุกข์ได้ขอให้ท่านยกทหารมาช่วยฝ่ายลิโป้แจ้งในหนังสือดังนั้นจึงปรึกษาตันกงว่าเดิมอ้วนสุดให้หนังสือกับเสบียงแก่เรามิให้เรายกไปช่วยเล่าปี่เราก็ได้รับคำแล้วบัดนี้เล่าปี่ให้หนังสือมาให้เรายกไปช่วยเราคิดว่าเล่าปี่อยู่ในเมืองเสียวพ่ายเห็นจะไม่ทำอันตรายแก่เราถ้าเราฟังคำอ้วนสุดอ้วนสุดรบได้เมืองเสียวพ่ายแล้วเราจะวางศีรษะลงถึงหมอนเป็นปกติอยู่นั้นหาไม่ได้เห็นอ้วนสุดจะกำเริบยกล่วงมาตีเมืองชีจิ๋วเป็นมั่นคงจำเราจะยกไปช่วยเล่าปี่ป้องกันเมืองเสียวพ่ายไว้จึงจะควร ตันกงเห็นชอบด้วยลิโป้ก็เกณฑ์ทหารยกไปช่วยเล่าปี่ฝ่ายกิเหลงยกมาถึงเมืองเสียวพ่ายจึงตั้งค่ายอยู่ฝ่ายทิศใต้เล่าปี่มีทหารอยู่ในเมืองประมาณ ห้าพัน จึงยกทหารออกตั้งค่ายรับกิเหลงอยู่นอกกำแพงครั้นกิเหลงรู้ว่าลิโป้ยกมาช่วยเล่าปี่จึงให้ทหารไปหาลิโป้ว่าเดิมท่านรับคำนายเราว่าไม่ช่วยเล่าปี่แล้วเหตุไฉนท่านจึงยกมาช่วยเล่าลิโป้ฟังดังนั้นก็หัวเราะแล้วตอบว่าเราจะคิดอ่านให้อ้วนสุดกับเล่าปี่มิให้พยาบาทต่อกันตัวกลับไปบอกกิเหลงมาหาเราทหารก็ลาลิโป้ไปบอกกิเหลงฝ่ายลิโป้ก็ให้ทหารไปหาเล่าปี่กวนอูเตียวหุยจึงว่าลิโป้กับอ้วนสุดคบคิดกันมาแต่ก่อนเกลือกให้ไปหาแล้วจะทำอันตรายแก่เราเล่าปี่จึงว่าเรามีคุณแก่ลิโป้อยู่เห็นลิโป้จะไม่คิดร้ายต่อเราแล้วเล่าปี่ก็ขึ้นม้าไปหาลิโป้กวนอูเตียวหุยก็ตามไปด้วยครั้นเล่าปี่มาถึงค่ายลิโป้ก็ออกไปรับเล่าปี่เล่าปี่ก็ว่าครั้งนี้เราจะช่วยให้ท่านพ้นจากอันตรายนานไปท่านอย่าลืมคุณเราแล้วลิโป้ก็จูงมือเล่าปี่เข้าไปนั่งในที่อันเดียวกันกวนอูเตียวหุยก็ถือกระบี่ยืนอยู่ข้างหลังเล่าปี่พอคนมาบอกลิโป้ว่ากิเหลงมาแล้วเล่าปี่ตกใจสะดุ้งกลัวลิโป้จะทำร้ายลิโป้เห็นดังนั้นจึงว่าท่านอย่ากลัวเลยเราให้มาบัดนี้จะให้ดีกันทั้งสองฝ่ายเล่าปี่ก็ยังไม่สิ้นสงสัยฝ่ายกิเหลงเดินเข้าไปเห็นลิโป้กับเล่าปี่นั่งอยู่ด้วยกันก็ตกใจถอยหลังจะกลับเข้าไปหาทหารลิโป้ห้ามไว้เมื่อลิโป้แลเห็นกิเหลงก็ลุกขึ้นมาจูงมือกิเหลงไปนั่งเก้าอี้กิเหลงจึงว่าแก่ลิโป้ว่าท่านคิดทำการนี้จะฆ่าเราเสียหรือหรือว่าจะฆ่าอ้ายเล่าปี่หูยาวลิโป้ว่าเราไม่ได้คิดร้ายแก่ท่านทั้งสองข้างแต่เล่าปี่กับเราเหมือนกับพี่น้องบัดนี้ท่านจะมาทำอันตรายแก่เล่าปี่เราจึงยกมาช่วยกิเหลงตอบว่าถ้าดังนั้นท่านจำจะฆ่าเราเสียก่อนเล่าปี่จึงจะได้ความสุขลิโป้จึงว่าเราคิดจะให้ท่านทั้งสองข้างเป็นไมตรีต่อกันมิให้ไพร่พลต้องได้รับความลำบากและลิโป้ก็จูงมือกิเหลงไปให้นั่งด้วยกันกับเล่าปี่ลิโป้เข้าไปนั่งกลางชวนกันกินสุราแล้วจึงว่าท่านทั้งสองเห็นแก่หน้าเราอย่าได้คิดพยาบาทกันเลยเล่าปี่ก็นิ่งอยู่กิเหลงจึงว่าตัวเราอ้วนสุดผู้เป็นนายใช้ให้ยกทหารมาจับตัวเล่าปี่แล้วเราจะกลับไปนั้นเห็นจะไม่พ้นความผิดเตียวหุยโกรธถอดกระบี่ออกแล้วร้องตวาดว่าท่านอย่าดูหมิ่นเราเราไม่ใช่เด็กแต่โจรโพกผ้าเหลืองครั้งนั้นยังมิอาจดูถูกพี่น้องเรากวนอูเห็นเตียวหุยกระทำวุ่นวายขึ้นจึงห้ามว่าเราคอยฟังคารมลิโป้ดูก่อนว่าจะว่าประการใดเมื่อไม่ตกลงกันแล้วเราจะคิดต่อภายหลัง ลิโป้เห็นดังนั้นจึงว่าเราให้เชิญท่านทั้งสองมาบัดนี้จะว่าให้ดีต่อกันทั้งสองฝ่ายกิเหลงนั้นเขาก็นิ่งอยู่แต่เตียวหุยทำหยาบช้ามิได้คิดแก่หน้าเราผู้เป็นใหญ่และลิโป้ก็ทำเป็นโกรธจับเอาทวนขึ้นถือไว้ เล่าปี่กิเหลงเห็นดังนั้นก็ตกใจคิดว่าลิโป้จะทำร้ายลิโป้จึงให้ทหารเอาทวนไปปักไว้ไกลประมาณห้าเส้นแล้วว่าเราจะเสี่ยงให้ประจักษ์แก่เทพดาทั้งหลายแม้นยิงเกาทันไปไม่ได้ถูกปลายทวนจึงทำสงครามกันตามความคิดเถิดถ้าเรายิงถูกท่านทั้งสองข้างจงเลิกทัพกลับไปตามคำเราว่าแม้นผู้ใดมิฟังเราเราก็จะทำสงครามด้วยผู้นั้นกิเหลงได้ยินลิโป้ว่าดังนั้นก็มีความยินดีจึงคิดว่าที่ไหนลิโป้จะยิงไปถูกปลายทวนกูจะรับคำไว้แต่พอเป็นทีเมื่อลิโป้ยิงไม่ถูกแล้วกูจะได้ทีกระทำการกับเล่าปี่ถนัดลิโป้ก็ช่วยเล่าปี่ไม่ได้คิดแล้วกิเหลงก็รับคำลิโป้ไว้ลิโป้ก็ชวนเล่าปี่กิเหลงเสพสุราลิโป้จึงจับเกาทันขึ้นร้องให้ทหารทั้งปวงดูแล้วก็ยิงเกาทันไปถูกปลายทวนซึ่งปักไว้นั้นทหารทั้งปวงก็ร้องสรรเสริญลิโป้ว่าชำนาญเกาทันหาผู้เสมอมิได้ลิโป้หัวเราะแล้วจับเอามือเล่าปี่กิเหลงว่าเราเสี่ยงแก่เทพดาก็เห็นปรากฏอยู่แล้วก็ชวนกันกินโต๊ะกิเหลงจึงว่าบัดนี้เราก็เห็นประจักษ์ซึ่งท่านเสี่ยงครั้นเราจะยกกลับไปเกรงอ้วนสุดจะมิเชื่อลิโป้จึงว่าท่านอย่าวิตกเลยแล้วแต่งหนังสือเป็นสำคัญไปถึงอ้วนสุดกิเหลงก็รับเอาหนังสือแล้วลากลับไปเมืองลำหยงลิโป้จึงว่าแก่เล่าปี่ว่าครั้งนี้เรามิได้ยกมาท่านก็จะมิพ้นมือกิเหลงเล่าปี่คำนับลิโป้แล้วลากลับไปเมืองเสียวพ่ายลิโป้ก็ยกทหารไปเมืองชีจิ๋วฝ่ายกิเหลงไปเมืองลำหยงจึงบอกเนื้อความแก่อ้วนสุดเอาหนังสือของลิโป้นั้นไปให้อ้วนสุดเห็นหนังสือดังนั้นก็โกรธว่าลิโป้เจรจาไม่ได้มีความสัตย์จึงสั่งทหารว่าเราจะยกไปจับตัวเล่าปี่และจะไปตีเมืองชีจิ๋ว กิเหลงจึงห้ามว่าลิโป้นั้นเป็นคนกล้าแข็งทหารที่มีฝีมือก็มากท่านจะยกไปบัดนี้เล่าปี่กับลิโป้ยังชอบกันอยู่เกลือกจะยกเข้าตีกระนาบข้าพเจ้าเห็นจะเสียท่วงทีการเราที่คิดไว้จะเห็นจะไม่สำเร็จขอให้ท่านไปขอลูกสาวลิโป้ซึ่งเกิดด้วยนางเหงียมซีนั้นมาให้แก่ลูกชายท่านลิโป้กับท่านก็จะสนิทกันเข้าถ้าจะคิดอ่านจับตัวเล่าปี่ก็จะได้โดยสะดวกอ้วนสุดเห็นชอบด้วยจึงแต่งให้หันอินคุมเอาสิ่งของที่ดีเป็นอันมากให้แก่ลิโป้ให้ว่าตามซึ่งกิเหลงคิดนั้นหันอินไปถึงเมืองชีจิ๋วเข้าไปหาลิโป้เอาสิ่งของนั้นให้แล้วจึงว่าอ้วนสุดนายข้าพเจ้าคิดถึงท่านจึงให้ข้าพเจ้าเอาของทั้งนี้มาให้แก่ท่านจะขอลูกสาวท่านให้เป็นภรรยาบุตรอ้วนสุดจะได้เป็นไมตรีต่อกันสืบไปลิโป้ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีรับเอาสิ่งของไว้จึงเข้าไปปรึกษากับนางเหงียมซีผู้เป็นภรรยานางเหงียมซีจึงว่าอ้วนสุดเป็นคนมีปัญญาถ้าแกล้วทหารก็มากตั้งอยู่เมืองลำหยงเป็นเมืองใหญ่นานไปอ้วนสุดจะได้เป็นเจ้าลูกเราจะได้เป็นใหญ่ด้วยท่านคิดเห็นพร้อมกันแล้วลิโป้จึงออกมาว่าแก่หันอินว่าเราจะให้ลูกสาวเราไปตามคำอ้วนสุดแล้วเชิญให้หันอินกินโต๊ะแล้วหันอินก็ลาลิโป้กลับไปเมืองลำหยงบอกเนื้อความแก่อ้วนสุดว่า ลิโป้มีความยินดีต่อท่านรับว่าจะให้ลูกสาวแก่ท่านอ้วนสุดได้ยินดังนั้นเห็นว่าความคิดซึ่งคิดไว้นั้นจะสำเร็จอ้วนสุดจึงตกแต่งสิ่งของให้หันอินคุมไปเมืองชีจิ๋วรับเอาตัวลูกสาวลิโป้หันอินก็ลาอ้วนสุดไปเมืองชีจิ๋วจึงเข้าไปหาลิโป้แล้วบอกว่าอ้วนสุดมีความยินดีนักให้ข้าพเจ้ามารับลูกสาวท่านลิโป้ได้ยินดังนั้นก็รับสิ่งของไว้แล้วเชิญให้หันอินกินโต๊ะแล้วจัดแจงให้ไปอยู่ที่ตึกรับแขกครั้นเวลาเช้าตันกงที่ปรึกษาลิโป้มาหาหันอินหันอินเห็นตันกงก็ลุกออกมารับเชิญให้นั่งตันกงจึงว่าเล่าปี่อยู่ในอำนาจลิโป้บัดนี้อ้วนสุดกับลิโป้ก็ชอบกันแล้วถ้าอ้วนสุดมาหาลิโป้ถึงจะปรารถนาศีรษะเล่าปี่ก็จะได้โดยง่ายหันอินสะดุ้งใจลุกจากเก้าอี้ห้ามตันกงว่าท่านเจรจาดังนี้ไม่สมควรใช่อ้วนสุดจะมาขอลูกสาวลิโป้จะประสงค์ศีรษะเล่าปี่นั้นก็หาไม่ได้ตันกงตอบว่าท่านอย่ารังเกียจเราเลยเราเห็นว่าการของท่านที่คิดไว้จะทิ้งนานไปเห็นจะไม่สำเร็จเราจึงช่วยเตือนสติท่านหันอินเห็นว่าตันกงว่าตามจริงจึงว่าขอท่านช่วยธุระด้วยตันกงก็รับว่าท่านอย่าวิตกเลยถ้าลิโป้ปรึกษาเราเราจะว่าให้ลิโป้ส่งลูกสาวให้อ้วนสุดหันอินดีใจจึงว่าแม้ท่านทำการสำเร็จครั้งนี้อ้วนสุดจะรู้จักคุณท่านตันกงก็ลาหันอินไปหาลิโป้แล้วทำเป็นถามว่าได้ยินว่าท่านจะยกลูกสาวให้ลูกชายอ้วนสุดนั้นจริงหรือลิโป้ก็รับว่าจริงตันกงว่าท่านได้อ้วนสุดเป็นที่เกี่ยวดองกันดังนี้ข้าพเจ้าก็มีความยินดีนักเมื่อใดท่านจะคิดการแต่งเล่าลิโป้จึงว่าการทางนี้เป็นการใหญ่จำเราจะปรึกษากันให้ทั่วก่อนตันกงตอบว่าธรรมเนียมแต่ก่อนถ้าเป็นกษัตริย์กำหนดปีหนึ่งจึงส่งตัวลูกสาวถ้าขุนนางผู้ใหญ่กำหนดหกเดือนขุนนางผู้น้อยกำหนดสี่เดือนถ้าราษฎรกำหนดสามสิบวันลิโป้จึงว่าบัดนี้อ้วนสุดได้ตราหยกไว้ก็เข้าในระหว่างกษัตริย์อยู่แล้วเราก็ยั้งการไว้ตามอย่างกษัตริย์ตันกงจึงว่าเห็นชักช้านักทุกวันนี้บ้านเมืองก็ยังไม่ปกติต่างคนต่างชิงกันเป็นใหญ่ท่านจะหน่วงการไว้ดังนี้เกลือคนทั้งปวงที่เป็นศัตรูรู้ไปจะยกทหารติดตามคอยชิงเห็นจะได้ความรำคาญขอให้ท่านส่งลูกสาวไปให้อ้วนสุดอย่าให้คนทั้งปวงซึ่งเป็นศัตรูรู้ลิโป้เห็นชอบด้วยก็เข้าไปสั่งให้นางเหงียมซีเร่งรัดแต่งการให้สำเร็จแต่ในเวลากลางคืนครั้นเช้าลิโป้จึงให้ลูกสาวขึ้นขี่เกวียนไม้หอมแล้วมอบตัวให้หันอินกับสิ่งของตามธรรมเนียมให้ทรงเหียนกับงุยซกไปส่งและทหารแห่ออกจากเมืองเป็นอันมากตันกุยบิดาตันเต๋งซึ่งเป็นคนผู้ใหญ่ป่วยนอนอยู่ในเรือนได้ยินเสียงกลองม้าล่ออึงมาจึงถามคนใช้คนใช้บอกว่าลิโป้ยกลูกสาวให้บุตรอ้วนสุดตันกุยพิเคราะห์ดูก็แจ้งในกลอ้วนสุดตันกุยจึงคิดว่าแม้เรานิ่งเสียบัดนี้เล่าปี่เห็นจะเป็นอันตรายมั่นคงตันกุยจึงแต่งตัวโพกผ้าขาวทำอาการประหนึ่งจะไปเยือนศพก็เข้าไปหาลิโป้ลิโป้เห็นตันกุยมาผิดประหลาดหน้าตาโศกเศร้าจึงถามว่าท่านมาไย ตันกุยตอบว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงครึกโครมคิดว่าเขาประโคมศพท่านจึงมาหวังจะเยือนศพท่านลิโป้ตกใจจึงซักถามตันกุยว่าซึ่งท่านเจรจาดังนี้เราเห็นประหลาดนักหรือใครบอกเล่าว่าเราตายตันกุยจึงว่าแต่ก่อนท่านรับสิ่งของสินบนของอ้วนสุดแล้วภายหลังท่านก็ยกไปช่วยเล่าปี่ท่านมาบัดนี้ได้ยินว่าท่านยกลูกสาวให้แก่บุตรอ้วนสุดเมื่อท่านกับอ้วนสุดเป็นเกี่ยวดองกันแล้วอ้วนสุดจะยกไปตีเมืองเสียวพ่ายท่านจะไปช่วยเล่าปี่ก็มิได้เมื่อเมืองเสียวพ่ายเสียแก่อ้วนสุดแล้วเห็นว่าชีจิ๋วจะไม่เป็นสุขอ้วนสุดจะได้เบียดเบียนยืมทหารแลเสบียงท่านจะเสียอ้วนสุดมิได้ราษฎรทั้งปวงก็ได้ความเดือดร้อนเห็นท่านกับอ้วนสุดก็จะผิดใจกันเป็นมั่นคงประการหนึ่งอ้วนสุดคิดขบฏต่อพระเจ้าเฮียนเต้หัวเมืองทั้งปวงก็ย่อมแจ้งอยู่สิ้นและท่านจะมาคิดกับอ้วนสุดดังนี้คนทั้งหลายก็จะพลอยเป็นศัตรูท่านลิโป้เห็นชอบด้วยจึงว่ากับตันกุยว่าเราทำการทั้งนี้เพราะฟังคำตันกงจึงเสียการลิโป้จึงให้เตียวเลี้ยวคุมทหารติดตามไปชิงเอาตัวลูกสาวกับหันอินมาแล้วให้จำหันอินไว้ลิโป้จึงให้หนังสือไปถึงอ้วนสุดว่าเรายังจัดแจงสิ่งของทั้งปวงอยู่ถ้าสำเร็จแล้วเมื่อใดเราจึงจะส่งลูกสาวไปตันกุยจึงว่าแก่ลิโป้ว่าท่านจงส่งตัวหันอินไปให้แก่โจโฉณเมืองฮูโตจะได้มีความชอบแก่ท่านลิโป้ยังมิได้ว่าประการใดพอทหารเอาเนื้อความมาบอกว่าบัดนี้เล่าปี่เกลี้ยกล่อมซ่องสุมทหารได้เป็นอันมากคิดกระทำการสิ่งใดก็ไม่ได้รู้ ลิโป้จึงว่าซึ่งจะแคลงเล่าปี่มิได้ด้วยธรรมดาทหารก็จำต้องคิดอ่านจัดแจงไว้จะได้ป้องกันรักษาตัวครั้นอยู่ต่อมาลิโป้ให้ซงเหียนกับงุยซกไปซื้อม้าณเมืองซัวตังกลับมาบอกแก่ลิโป้ว่าข้าพเจ้าไปซื้อม้าได้สามร้อยครั้นมาถึงเมืองเสียวพ่ายเป็นเวลากลางคืนมีผู้ร้ายมาตีชิงเอาม้าไปร้อยห้าสิบข้าพเจ้าสืบสาวได้ความว่าเตียวหุยน้องชายเล่าปี่คุมพวกเพื่อนปลอมเป็นโจรป่ามาตีชิงเอาไป ลิโป้ได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงให้จัดแจงทหารพร้อมแล้วก็ยกไปเมืองเสียวพ่ายจะจับเอาตัวเตียวหุยกับพวกเพื่อนซึ่งเป็นโจรเล่าปี่รู้ดังนั้นก็ตกใจคุมทหารออกมาตั้งรับแล้วจึงร้องถามลิโป้ว่าที่ยกกองทัพมานี้ด้วยเหตุสิ่งใดลิโป้จึงเอาแส้ชี้มาแล้วร้องว่าครั้งกิเหลงยกมารบเมืองเสียวพ่ายนั้นเรามีความเอ็นดูจึงช่วยคิดอ่านแก้ไขตัวจึงได้รอดชีวิตอยู่ตัวไม่ได้รู้จักคุณควรหรือมาตีชิงเอาม้าของเราไว้เล่าปี่จึงตอบว่าข้าพเจ้าให้ไปจัดซื้อม้าอยู่บ้างและจะได้ชิงเอาม้าท่านไว้หามิได้ลิโป้จึงว่าตัวใช้เตียวหุยผู้น้องไปชิงเอาม้าเราได้ร้อยห้าสิบเป็นไฉนตัวจึงมิรับเตียวหุยได้ยินลิโป้ว่ากล่าวหยาบช้าแก่เล่าปี่ดังนั้นก็โกรธจึงขับม้าออกไปแล้วร้องตอบลิโป้ว่าตัวกูชิงเอาม้าของมึงมาจริงอยู่มึงจะทำไมกูลิโป้ได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงตอบว่าอ้ายผู้ร้ายตากลมนี่มาทำการหยาบช้าดูหมิ่นกูเป็นหลายครั้งมาแล้วกลับท้าทายกูอีกเล่า เตียวหุยจึงว่ากูตีชิงเอาม้าของมึงไว้นี่มึงโกรธหรือซึ่งมึงตีชิงเอาเมืองชีจิ๋วของพี่กูไว้นั้นมึงเข้าใจว่ากูหาโกรธไม่หรือลิโป้ได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงขับม้าออกรบกับเตียวหุยได้ร้อยเพลงเล่าปี่คิดเกรงว่าเตียวหุยจะเสียทีแก่ลิโป้จึงให้ตีม้าล่อขึ้นเตียวหุยกลับเข้ามาหาเล่าปี่ครั้นเวลาค่ำเล่าปี่ก็ยกทหารกลับเข้าเมืองลิโป้ก็ยกทหารเข้าล้อมเมืองไว้ทั้งสี่ด้านฝ่ายเล่าปี่จึงว่าแก่เตียวหุยว่าเหตุเกิดทั้งนี้พอตัวไปชิงเอาม้าลิโป้มาบัดนี้ตัวเอาม้าไปซ่อนไว้แห่งใดเตียวหุยจึงบอกว่าเอาไปซ่อนไว้ณวัดก๊กอี้บนเนินเขาเล่าปี่จึงให้ทหารออกไปขอขมาลิโป้ว่าเดิมนั้นมิได้รู้จึงไม่รับมาบัดนี้รู้อยู่แล้วข้าพเจ้าเอาม้ามาคืนให้ท่านจะได้พยาบาทเลยจะได้เห็นหน้ากันสืบไป ลิโป้ก็คลายโกรธจึงว่าซึ่งเล่าปี่ให้มาขอขมาเรานั้นเราก็ยอมตามคำแล้วตั้นกงจึงว่าได้ทีอยู่แล้วท่านจะรั้งรออยู่จะไม่กำจัดเล่าปี่เสียให้ได้นานไปเล่าปี่ก็จะเป็นศัตรูทำอันตรายแก่ท่านลิโป้เห็นชอบด้วยก็ยกทหารเข้าตีเมืองเสียวพ่ายเล่าปี่เห็นจะต้านทานไม่ได้จึงปรึกษาด้วยบิตกกับซุนเขียนว่าครั้งนี้ลิโป้มีกำลังเป็นอันมากท่านจะคิดประการใดซุนเขียนจึงว่าโจโฉมีน้ำใจพยาบาทลิโป้อยู่เราจะรบตีฝ่าออกไปณเมืองฮูโตและจะขอทหารโจโฉกลับมารบลิโป้เล่าปี่เห็นชอบด้วยจึงว่าผู้ใดจะอาสาตีฝ่าออกไปเตียวหุยก็รับอาสาเล่าปี่จึงจัดแจงทหารให้เตียวหุยเป็นกองหน้าตัวเล่าปี่คุมครอบครัวเป็นกองกลางกวนอูคุมทหารเป็นกองหลังครั้นเวลาสามยามเดือนสว่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็ยกทหารเปิดประตูเมืองรบป้องกันฟันฝ่าไปข้างทิศเหนือ ฝ่ายซงเหียนงุยซกซึ่งเป็นทหารคุมอยู่ทิศเหนือเห็นก็ยกทหารเข้ารบด้วยเตียวหุยเป็นสามารถเตียวหุยกับเล่าปี่ก็ออกไปได้เตียวเลี้ยวเห็นกวนอูยกมาเป็นกองหลังก็ขับทหารเข้าตามตีท้ายกวนอูขับม้ารบป้องกันออกมาได้พร้อมกับเล่าปี่เตียวหุยก็ยกไปเมืองฮูโตลิโป้รู้ว่าเล่าปี่หนีไปก็ไม่ได้ติดตามจึงพาทหารทั้งปวงเข้าไปในเมืองเสียวพ่ายเกลี้ยกล่อมให้ราษฎรเป็นปกติยกให้โกซุนอยู่รักษาเมืองเสียวพ่ายลิโป้นั้นก็ยกกลับไปเมืองชีจิ๋วฝ่ายเล่าปี่ครั้นยกมาถึงเมืองฮูโตจึงตั้งอยู่นอกเมืองแล้วให้ซุนเขียนเข้าไปบอกแก่โจโฉว่าบัดนี้ลิโป้ยกมาตีเมืองเสียวพ่ายข้าพเจ้าเล่าปี่แตกหนีมาจะขอพึ่งอยู่ด้วยท่านโจโฉก็มีความยินดีจึงว่าเล่าปี่นี้อุปมาเหมือนแส้เดียวกับเราแล้วก็แต่งทหารออกไปรับเล่าปี่เข้ามาในเมืองเล่าปี่จึงให้กวนอูเตียวหุยอยู่รักษาครอบครัวและทหารทั้งปวงแล้วพาซุนเขียนกับบิตกเข้าไปโจโฉออกมารับถ้อยทีถ้อยคำนับจึงเชิญเล่าปี่ให้นั่งที่สมควรเล่าปี่จึงเล่าเนื้อความแต่หลังจนลิโป้ยกมาตีเมืองเสียวพ่ายให้ฟังทุกประการโจโฉจึงว่าลิโป้นั้นเป็นคนหยาบช้ามิได้รู้จักคุณท่านเป็นผู้มีคุณครั้งนี้ท่านได้มาถึงเราแล้วอย่าได้เป็นทุกข์เลยเราจะช่วยท่านท่านกับเราจะยกทัพไปตีเมืองชีจิ๋วกำจัดลิโป้เสียให้ได้เล่าปี่จึงว่าท่านว่าทั้งนี้คุณหาที่สุดมิได้โจโฉจึงแต่งโต๊ะเชิญให้เล่าปี่กินแล้วเล่าปี่ก็ลาโจโฉออกไปยังกองทัพซุนฮกจึงว่าแก่โจโฉว่า เล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญาเห็นจะคบไว้ไม่ได้นานไปจะเป็นอันตรายบัดนี้เล่าปี่มาถึงเงื้อมือเราจำจะฆ่าเสียโจโฉไม่เห็นด้วยก็นิ่งอยู่ซุนฮกก็ลาไปพอกุยแกเข้าไปหาโจโฉโจโฉจึงเล่าเนื้อความให้กุยแกฟังตามซึ่งซุนฮกว่านั้นกุยแกจึงว่าซึ่งซุนฮกว่านั้นไม่ชอบทุกวันนี้ท่านคิดการใหญ่จะหาผู้ใดมีสติปัญญาคิดการด้วยเล่าปี่เล่าก็เป็นคนมีสติปัญญาหนีร้อนมาพึ่งเย็นถ้าท่านฟังคำซุนฮกฆ่าเล่าปี่เสียคนทั้งปวงซึ่งหมายจะมาอยู่ด้วยท่านนั้นก็จะคิดถอยหลังกลับไปอาณาประชาราษฎรทั้งปวงก็จะมีคำครหานินทาเป็นที่สงสัยขอท่านคิดดูจงควรโจโฉเห็นชอบด้วยจึงว่าท่านว่าทั้งนี้ต้องความคิดเราทุกประการครั้นเวลาเช้าโจโฉเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้จึงกราบทูลจะขอตั้งเล่าปี่เป็นเจ้าเมืองอิจิ๋วพระเจ้าเฮียนเต้ก็ได้โปรดให้โจโฉก็ลากลับออกมาที่อยู่เทียหยกจึงว่าแก่โจโฉว่าเล่าปี่มีสติปัญญาซึ่งจะเป็นผู้น้อยอยู่ในบังคับผู้ใดนั้นหาไม่ได้นานไปเห็นจะเอาใจออกห่างท่านท่านจงจับเอาตัวเล่าปี่ฆ่าเสียจึงจะควรโจโฉจึงว่าบัดนี้เราคิดเอาใจผู้คนอยู่เล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญาเราจะฆ่าเสียนั้นคนทั้งปวงรู้ก็จะเสียใจเนื้อความนี้เราได้ปรึกษากับกุยแกแล้วและท่านมาว่าทั้งนี้เห็นไม่ชอบพอเล่าปี่เข้ามาหาโจโฉโจโฉจึงจัดทหารสามพันให้แก่เล่าปี่แล้วโจโฉจึงว่าเรากราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ตั้งท่านเป็นเจ้าเมืองอิจิ๋วท่านไปอยู่เมืองอิจิ๋วแล้วจึงยกไปตีเมืองเสียวพ่ายแล้วตั้งเกลี้ยกล่อมผู้คนไว้จะได้เป็นกำลังไปทำการกำจัดลิโป้ณเมืองชีจิ๋วเล่าปี่ก็รับคำโจโฉกระทำคำนับแล้วลาโจโฉไปตั้งอยู่ณเมืองอิจิ๋วจบตอนที่สิบสี่ครับในส่วนของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาของสามก๊กตอนที่สิบสี่นี่นะครับประเด็นที่สำคัญที่จะนำมาเล่าก็คือเรื่องของตราหยกแผ่นดินว่าซุนเกียนจะได้มาจริงหรือไม่มีบันทึกไว้ว่าอย่างไรแล้วก็ตกทอดมาสู่ซุนเซ็กหรือว่าไปสู่มือของอ้วนสุดเลยประเด็นต่อมาคือการเข้าตีเล่าปี่ที่เสียวพ่ายนะครับของลิโป้ว่าหลังจากที่คืนดีกันแล้วเนี่ยทำไมลิโป้ถึงต้องเข้าตีเล่าปี่ด้วยมันมีเหตุผลว่ามีการขโมยม้ากันจริงๆหรือและสุดท้ายก็คือการเข้าหาโจโฉนั้นของเล่าปี่มีบันทึกไว้ว่าอย่างไรครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตราหยกแผ่นดินครับมีบันทึกของอูซูนะครับว่าไว้ว่าในขณะที่หลังจากที่เกิดพันธมิตรต่อต้านตั๋งโต๊ะเนี่ยนะครับในปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับปีคริสต์ศักราชหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดซุนเกียนได้พบมันที่ลั่วหยางทางตอนใต้นะครับทางตอนใต้ของพระราชวังแล้วก็ได้มอบไปสู่มือของอ้วนสุดนั่นเองครับก็เป็นที่รู้จักกันดีครับว่าในจดหมายเหตุสามก๊กเนี่ยว่าในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากที่อ้วนสุดนะครับได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิในปีหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เขาต้องตายไปในอีกสองปีต่อมาเราก็จะเห็นได้ว่ามีบันทึกว่ามีลูกน้องเก่าของอ้วนสุดเนี่ยได้นำเอาตราหยกนี้เนี่ยมามอบให้ที่ฮูโตซึ่งขณะนั้นฮูโตก็คือพระเจ้าเซียนตี้นะครับพระเจ้าเฮียนเต้ได้เป็นฮ่องเต้อยู่ในระหว่างที่โจโฉได้พาพระเจ้าเฮียนเต้นั้นมาอยู่ที่ฮูโตนั่นเองครับสรุปก็คือว่ามีบันทึกไว้ว่าซุนเกียนได้ไว้แล้วก็สุดท้ายแล้วไปอยู่ในมือของอ้วนสุดนั่นเองครับแต่ประเด็นที่ว่ามันได้ถูกส่งมอบจากมือของซุนเกียนไปสู่มือของอ้วนสุดโดยตรงหรือว่าผ่านมือซุนเซ็กเหมือนกับที่ระบุไว้ในนิยายว่าซุนเซ็กเอาตราหยกไปแลกเพื่อที่จะออกมาตั้งตัวนั้นประเด็นนี้เนี่ยในอูซูก็ว่าต่อเอาไว้ว่าครับหลังจากที่อ้วนสุดนั้นได้สถาปนาตนเองเป็นฮ่องเต้นั้นเขาก็ได้กักตัวฮูหยินอูนะครับก็คือภรรยาของซุนเกียนนั้นเอาไว้เป็นตัวประกันเพื่อที่จะแลกเอาตราหยกนั้นมาไว้กับตนนั่นเองครับนั่นก็หมายความว่าอ้วนสุดได้ตั้งตัวก่อนที่จะได้ตราหยกไว้นั่นเองครับนี่คือบันทึกฝ่ายของอูซูได้ว่าไว้อย่างนั้นครับในส่วนของจดหมายเหตุในเรื่องของการรบระหว่างลิโป้กับเล่าปี่นั้นในซานกัวจือบทประวัติของเจ้านายพระองค์ก่อนซึ่งก็คือเล่าปี่นั่นเองครับว่าไว้ว่าเมื่อเล่าปี่ไปอยู่ที่เสียวพ่ายเล่าปี่ก็ได้ซ่องสุมกำลังพลทำให้ลิโป้มิอาจทนได้นะครับวันนี้ก็จะแตกต่างจากในนิยายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าในนิยายบอกว่าลิโป้ทนได้ลิโป้นั้นเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเป็นขุนพลเป็นเจ้าเมืองก็ต้องซ่องสุมกำลังพลเป็นกันชนให้กับเขาเป็นธรรมดาแต่จดหมายเหตุนั้นบอกว่าลิโป้ทนไม่ได้ที่เห็นเล่าปี่นั้นซ่องสุมกำลังพลจึงนำกำลังเข้าตีเล่าปี่นี่ครับก็คือสาเหตุง่ายๆนะครับเท่านั้นเองเล่าปี่ก็จึงหนีไปยังฮูโตแล้วก็เข้าพึ่งพาโจโฉในที่สุดครับบันทึกเอาไว้ว่าโจโฉได้ต้อนรับเล่าปี่เป็นอย่างดีอย่างให้เกียรตินะครับแล้วก็ถึงกับให้เล่าปี่นั้นขึ้นนั่งรถม้าเสมอกันเลยทีเดียวครับพร้อมกราบทูลให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองอีจิ๋วซึ่งชื่ออีจิ๋วเนี่ยมันมีความสำคัญกับเล่าปี่เป็นอย่างยิ่งครับอีจิ๋วหรือว่าหยูโจเนี่ยเป็นชื่อที่ผู้คนหรือว่าขุนนางในสมัยนั้นเนี่ยนะครับใช้เรียกเล่าปี่ในเวลาต่อมาเพื่อเป็นการให้เกียรติกับตำแหน่งที่ถูกแต่งตั้งจากราชสำนักอย่างเป็นทางการนอกเหนือจากตำแหน่งแม่ทัพซ้ายแล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเล่าปี่ที่จะเห็นในบันทึกเนี่ยก็คือในจดหมายเหตุสามก๊กเนี่ยนะครับเฉินโซ่เนี่ยจะใช้คำแทนเล่าปี่ว่าเจ้านายพระองค์ก่อนส่วนชื่อที่ขุนนางต่างๆเรียกเล่าปี่ก็จะเป็นการเรียกว่าเจ้าเมืองอีจิ๋วแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเล่าปี่จะแตกทัพแตกประสานซ่านเซนมาอยู่กับเล่าเปียวจะแตกทัพจากโจโฉมาโลซกเองก็ยังเรียกเล่าปี่ว่าเจ้าเมืองอีจิ๋วอยู่เช่นเดิมนั่นคือการเรียกอย่างให้เกียรติกันนั่นเองครับจดหมายเหตุสามก๊กบทประวัติของเล่าปี่บันทึกเกี่ยวกับตอนนี้ไว้นะครับบอกว่าเจ้านายพระองค์ก่อนกลับไปสู่เสียวพ่ายแล้วก็เริ่มที่จะรวบรวมกำลังพลจนได้ หนึ่งหมื่น นายลิโป้ ทนไม่ได้ที่เห็นเล่าปี่กระทำอย่างนั้นจึงนำทัพด้วยตนเองเข้าตีเล่าปี่ทันทีเล่าปี่นั้นพ่ายแพ้แล้วก็หนีไปพึ่งโจโฉโจกงก็ได้ดูแลเล่าปี่เป็นอย่างดีแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองอีจิ๋วเล่าปี่กลับไปสู่เพ่ยครับแล้วก็เริ่มที่จะรวบรวมกำลังพลขึ้นอีกพร้อมกับได้กำลังพลเพิ่มเติมจากโจโฉแล้วก็ประกาศว่ากองทัพของเล่าปี่นั้นจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเพื่อที่จะเข้าตีลิโป้เพื่อการแก้แค้นนะครับลิโป้ก็ส่งทางด้านของเกาซุ่นนะครับหรือโกซุ่นเนี่ยมาตีเล่าปี่โจโฉเองก็ส่งแฮหัวตุ้นนะครับเสี่ยหัวตุ้นเข้ามาช่วยเล่าปี่อีกมือหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเล่าปี่ได้ครับเล่าปี่พ่ายแพ้ให้กับทัพโกซุ่นครับอันนี้น่าจะมีการระบุไว้ในตอนต่อไปนะครับโกซุนก็ได้จับภรรยาแล้วก็ลูกของเล่าปี่เอาไว้แล้วก็ส่งไปให้กับลิโป้อีกครั้งหนึ่งโจกงและโจโฉเองก็ได้นำทัพด้วยตนเองครับเข้ามาทางตะวันออกเพื่อที่จะช่วยเหลือเล่าปี่ล้อมลิโป้ที่เสียวพ่ายครับซึ่งอันนี้เราจะเห็นในการขยายความในวรรณกรรมในตอนต่อไปนั่นเองครับอ้าวแล้วสาเหตุที่ลิโป้ไปตีเล่าปี่เพราะว่าถูกขโมยม้านั้นหลอก้วนจงเอามาจากไหนนะครับมันก็มีบันทึกครับบันทึกที่เรียกว่า Chronicle of Heroes นะครับซึ่งเป็นบทแปลภาษาอังกฤษมาจากต้นฉบับภาษาจีนซึ่งวณิพกเองก็จำไม่ได้ครับว่ามันอ่านเป็นออกเสียงเป็นภาษาจีนนั้นว่าอย่างไรเขาค้นอยู่ทั้งวันเนี่ยนะครับก็ยังหาไม่เจอก็ขอทับศัพท์เป็น Chronicle of Hero นะครับในตรงนี้เนี่ยมีบันทึกเอาไว้นะครับว่าในเจี้ยนอันศกปีที่สามนะครับตรงกับปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดลิโป้ได้ส่งคนเนี่ยไปเหอเนยหรือโฮไลเนี่ยเพื่อที่จะ ซื้อมาแต่ว่าถูกปล้นโดยทหารของเล่าปี่ลิโป้จึงส่งแม่ทัพครับมาเพื่อที่จะทวงม้าคืนแม่ทัพที่ส่งมาก็คือโกซุนเจ้าเดิมแล้วก็เจ้าเมืองไปตี้นะครับซึ่งขณะนั้นก็คือจางเหลียวหรือว่าเตียวเลี้ยวเข้ามาตีเล่าปี่นะครับในเดือนเก้าของปีเดียวกันเล่าปี่ก็หนีไปโน่นแล้วครับหนีไปยังเพ่ยนะครับที่เดิมแล้วก็ในบันทึกเนี่ยบอกว่าเล่าปี่หนีไปคนเดียวนะครับอันนี้ก็จะส่วนมากก็จะหาว่าวณิพกเนี่ยชอบว่าเล่าปี่ว่าหนีไปคนเดียวนะครับก็คือมันบันทึกไว้อย่างนี้จริงๆนะครับเล่าปี่หนีไปคนเดียวครับทิ้งภรรยาและลูกไว้จนถูกจับในครั้งนี้ในเดือนสิบนะครับโจโฉได้เคลื่อนทัพลงมาโจมตีลิโป้เล่าปี่เองก็ได้มาพบกับโจโฉที่ชายแดนเมืองเหลียงนะครับเหลียงตรงนี้เนี่ยอยู่ทางตะวันออกใกล้ๆกับฮูโตนะครับไม่ใช่เหลียงจิ๋วเหลียงโจทางทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเป็นเมืองไม่ใช่แคว้นนะครับแล้วทั้งสองก็ได้ร่วมทัพกันเพื่อที่จะตีทางตะวันออกนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่หลอก้นจงได้หยิบยกเข้าไปเสริมในเรื่องไว้อย่างกลมกลืนและดูสมน้ำสมเนื้อกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในบันทึกเนี่ยบอกว่าเป็นทหารของเล่าปี่ไม่ได้บันทึกไว้ว่าเป็นตัวเตียวหุยเท่านั้นเองถ้าจะหยิบเอาใครสักคนมารับบทนี้เนี่ยเตียวหุยเนี่ยผ่านการออดิชั่นฉลุยโดยไม่ต้องแปลกใจครับเป็นไปไม่ได้ที่จะหยิบเอากวนอูมาขโมยมาเดี๋ยวคนอ่านจะไม่เชื่อเอา สำหรับสามประเด็นในตอนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบว่าอันไหนเท็จอันไหนจริงตามชื่อของวิดีโอนะครับเพียงแต่นำมาเล่าให้ฟังว่าบันทึกที่เกี่ยวข้องว่าไว้อย่างไรส่วนจริงเท็จนั้นแล้วแต่ท่านผู้ฟังจะนำไปศึกษาต่อหรือว่าคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับหากผิดพลาดประการใดไม่ครบถ้วนประการใดท่านผู้ฟังสามารถลงความเห็นเพิ่มเติมมาไว้เพราะวณิพกเองก็หูตาคับแคบครับสามารถที่จะหามาฝากได้เพียงเท่านี้จะได้นำมาเล่ากันในตอนต่อไปครับสวัสดีและขอบคุณครับ
ขอพักโฆษณาหน่อยนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยไม่ทราบว่าความจริงแล้ววณิพกมีห้องทำงานอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องครับ ห้องแรกก็ตามภาพที่เห็นครับ นี่แหละครับคืออาชีพหลัก ห้องที่สองคือร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งครับ ห้องที่สามคือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เล็กๆ พอเลี้ยงแมวเลี้ยงนกที่บ้าน และห้องที่สี่ก็คือช่อง YouTube เล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ฟังอย่างทุกวันนี้ครับ จากสี่ห้องดังกล่าวนอกจากห้องแรกแล้วห้องที่เหลือเนี่ยล้วนเป็นความรู้ที่หาได้จากคอร์สเล็กๆครับ เรียนรู้จากนอกห้องเรียนจากประสบการณ์ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมที่แทบจะเป็นอาชีพหลักได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่ไหนครับ Future Skill เขารวบรวมเอาไว้ให้ ยกตัวอย่างครับจากคนที่วาดรูปใช้โปรแกรมไม่ได้ คุณสามารถสร้างคอนเทนต์และเล่าเรื่องราวที่คุณอยากจะเล่าได้ อย่างคอร์สวาดภาพโดยใช้ iPad เหล่านี้ครับ หรือการตลาดออนไลน์เพื่อธุรกิจที่ท่านทำอยู่ณทุกวันนี้ หรือจะเป็นการหาเงินในอากาศโดยที่ไม่ต้องลงทุนให้เจ็บตัวเสียวไส้ แต่ได้กำไรงาม ไม่ต้องถูกหลอกโดยแชร์ลูกโซ่ อย่างคอร์สนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แล้ววันหนึ่งก็ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่อไปต่อยอดได้เรื่อยๆครับ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่นำเอามาบอกครับ เพราะว่ามีหลายเจ้าที่ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ แต่วณิพกเลือกสิ่งนี้ครับ เพราะว่าลองมากับตนเอง ความจริงไม่ต้องมีส่วนลดอะไรก็ถือว่าสุดคุ้มอยู่แล้วครับ แต่วณิพกก็ได้ขอส่วนลดมาให้เพียงพิมพ์รหัสตามลิงก์ตามคำอธิบายใต้ description ด้านล่างนะครับ ส่วนส่วนลดเท่าไหร่นั้นไปดูกันเอง เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถึงไม่ลดก็ถือว่าคุ้มสุดๆกับรายได้ที่ท่านจะได้มาจากความรู้ที่ท่านจะได้ติดตัวไปเพียงราคาไม่กี่บาทนะครับ ถ้าซุนปินมีหุบเขาปีศาจของตนเองเป็นสถานที่เรียนรู้ศาสตร์วิชาต่างๆ Future Skill ก็อาจจะเป็นหุบเขาปีศาจของคุณก็เป็นได้ครับ